ลุ้นกันนะครับ เพื่อนๆส่งมาขายนะครับ350เหรียญนะครับ มีรูมาแบบนี้นะครับ หยิบออกมาได้นะครับ หยิบออกมาได้แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับของจะยังอยู่ครบไหมนะครับ เรามาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆ350เหรียญอาจจะต้องใช้เวลาการนับกันด้วยนะครับ เวลาของนะครับถ้าถูกเจาะอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็ต้องรีบแจ้งมาเลยนะครับ นี่นะครับถูกเจาะมาเรียบร้อยนะครับ ดูซิ350เหรียญนะครับ จะมีแหว่งไปบ้างไหมนะครับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆสนใจนะครับก็เหรียญละ100เดียวเท่านั้นนะครับเหรียญ5บาทนะครับพร้อมตลับสภาพกลางนะครับสภาพกลางที่ถูกคัดมายังมีขาแว่นแบบนี้เนาะอยู่ในตลับนี้100เดียวเพื่อนๆอยากได้ทำไงครับกดแชร์นะครับอยากได้ก็คือกดแชร์มาได้เลยนะครับกดแชร์แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับกดเพิ่มเพื่อน ได้มาแบบนี้ก็คือเหรียญจะถูกเป็นสภาพถูกเขาเรียกไงนะผ่านใช้สภาพกลางนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับอยากได้นะครับกดแชร์กันก่อนเลยนะครับ2 4 6 7 8 9 10นะครับ2 4 6 8 10นะครับเราก็จะเริ่มวางกันเลยนะครับเพื่อนๆ350เหรียญนะครับเพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็ด่วนๆเลยนะครับเหรียญละ100เดียวเท่านั้นนะครับสภาพกลางนะครับถูกคัดเกรดแล้วนะครับสภาพนี้ก็คือถูกคัดเกรดสภาพกลางมาแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ขนาดหรือไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ พร้อมตลับคัดสภาพนะครับมาดูกัน350เหรียญนะครับจะมีแหว่งไปบ้างไหมนะครับ ชึบ ลุ้นกันนะครับแต่สภาพนะครับดูถ้าเป็นกล่องขนาดนี้ถ้าจะหล่นไปบ้างก็คงจะนิดเดียวนะครับถ้ามีหล่นไปบ้างก็คงจะนิดเดียวนะครับ ถูกใจนะครับกดแชร์กันก่อนเลยนะครับจะได้อยู่ใน Facebook เรานะครับพออยู่ใน Facebook เราเราก็ยังสามารถกลับมาสั่งซื้อได้ตลอดนะครับแต่ถ้าไม่ได้แชร์ไว้บางครั้งเนี่ย คลิปไปไหนแล้วนะครับคลิปหายไปไหนแล้วใช่ไหมครับถ้าคลิปหายไปแล้วก็คือจะไม่ได้อะไรเนาะเขาเรียก หาซื้อไม่ถูกหาซื้อไม่ถูกเหรียญนะครับจะประกอบไปด้วย2522กับ2520นะครับเพื่อนๆมีทั้ง2522แล้วก็มีทั้ง2520นะครับสภาพกลางนะครับคมชัดประมาณหนึ่งเลยนะครับไม่สึกนะครับ สภาพกลางนะครับนี่ครับ350เหรียญนะครับอาจจะครบก็ได้นะครับอาจจะครบก็ได้นะครับ คือของถ้าไม่แบบยังไงนะตีบอกเพื่อนๆว่าถ้าของไม่ได้เก็บเงินปลายทางเนี่ยบางครั้งขนส่งก็จะมาวางให้เราอะฮะมาวางไว้หน้าบ้านเงี้ยแล้วเขาก็ไปเลยเงี้ยเราก็ไม่ทันได้ตรวจสอบนะครับแต่ถ้าเกิดบางครั้งถ้าเป็นแบบเก็บเงินปลายทางที่ตีชอบเนาะชอบเก็บเงินปลายทางเพราะไงเพราะจะได้ ตรวจสอบกันก่อนนะครับตรวจสอบกันก่อนนะครับว่าสภาพกล่องมาสมบูรณ์ไหมขาดไหมอะไรไหมนะครับตอนนี้100เหรียญได้แล้วนะครับขาดอีกนะครับ250เหรียญนะครับเราก็จะไล่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเพียงเหรียญละ100เดียวเท่านั้นนะครับด่วนได้ก็ด่วนๆกันเลยนะครับนี่ครับ ลุ้นกันตอนนี้ก็คือครบไม่ครบครบไม่ครบใช่ไหมครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าครบหรือไม่ครบนะครับ350เหรียญนะครับ ชึบชึบ เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆส่งมาขายกันแบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับ ความคมนี่คือได้เลยนะครับความคมนี่คือได้แล้วแหละเรื่องความคมชัดนะครับ ความคมชัดนี่ได้แล้ว ฝาหลุดมาหนึ่งฝาตั้งฝาไว้ก่อน ไม่รู้ตลับไหนฝาหลุดนะครับ น่าจะเป็นระบบหมุนหรือว่าระบบ น่าจะเป็นระบบหมุนนะครับปึ๊บ สวยได้การอยู่เลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆที่สนใจนะครับกดแชร์นะครับกดแชร์ก่อนกดแชร์ปุ๊บก็ ตอนนี้มาลุ้นกันที่จำนวนแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับที่จำนวน นี่เจอฝานี่ฝาหลุดนะครับ ก็ต้องมีเหรียญหล่นเจอเหรียญหล่นละนี่ครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลยเดี๋ยวตั้งไว้นี่ก่อน ชุบ เรามาลุ้นกันที่จำนวนก่อนนะครับ ชุบ แต่น่าจะครบนะครับน่าจะครบเพราะว่าสภาพแบบเต็มกล่องของยังเต็มกล่องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาเรียกไงนะถ้าเจาะหายไปอ่ะมันน่าจะหายไปครึ่งกล่องนะครับ ถ้าหายนะน่าจะหายสักครึ่งกล่อง นะครับตอนนี้ก็คือตัดแกะปุ๊บก็ยังเต็มกล่องอยู่นะครับอาจจะมีร่วงๆไปบ้างแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ อาจจะมีร่วงๆหรืออาจจะไม่ร่วงเลยนะครับอาจจะไม่ร่วงเลยนะครับ เกือบ200แล้วนะครับ ทั้งหมดเพื่อนๆสั่งมาส่งมานะครับ350เหรียญนะครับถึงเวลาลุ้นกันแล้วนะครับ ฮะจึ้ม มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับจะครบไหมนะครับจะครบไหมนะครับ ปึ๊บ200เหรียญละ เลื่อนไปหน่อย พร้อมตลับนะครับคัดเกรดนะครับงานตลับคัดเกรดนะครับ งานตลับคัดเกรดนะครับสภาพกลาง สภาพกลางนะครับงานตลับคัดเกรดสภาพกลางนะครับ ชึบ เบาใจไปเปาะหนึ่งแล้วนะครับเฉียด300แล้วนะครับ เฉียด300กล่องละ ชึบ ชึบ ใกล้จะ300แล้วนะครับใกล้จะ300แล้วนะครับ ปึ๊บ50นี้ก็หวั่นใจเหมือนกันนะครับเนี่ย50ก็หวั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มาประมาณ300แล้วนะครับแต่50นี้รู้สึกจะเบาๆไปแล้วนะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับ มีโอกาสหายเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคเท่ากันนะโอเคครับ คราวนี้นะครับมาลุ้นกันที่50สุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันที่50สุดท้ายนะครับก็แหว่งไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันครับ ชึบชึบ นี่ก็คือ300นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คือ300แล้วนะครับนี่ก็คือ300แล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันที่50สุดท้ายนี่แหละครับ50สุดท้ายจะครบไหมนะครับ2 4 6 8นะครับ จึ๊บ เริ่มเครียดแล้วครับเริ่มเครียดแล้วครับเหมือนจะนะครับ เหมือนจะหายไปจริงๆด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ยังไม่ confirm เดี๋ยวเราต้องรื้อกล่องให้หมดกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับ เอาละ ปึ๊บ20นะครับเบาใจไปหน่อยนึง ชึบ จะครบ50ไหม ชึบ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 30นะครับ ปึ๊บ 1 2 3 4 50สุดท้ายนะครับ ชึบชึบชึบ ครบครับ ครบครับ <laughs> ดีใจจังที่ไม่หายนะครับ ก็คือเหรียญ5บาทนะครับ สภาพกลางๆนะครับ350เหรียญนะครับ เดินทางมาเป็นถึงปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ เหรียญ5บาทสภาพนะครับ สวยกลางนะครับ เหรียญละนะครับ100บาท อยากได้กดแชร์นะครับ กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็สั่งซื้อมาได้เลยครับ